สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมื้อนี้นะคะ แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่านะคะมื้อนี้จะพามาหาครูบานะคะผู้ชม จะพามาติดตามในช่วงแนวทางตัวเลขครูบาวัดป่า งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เก้าเจ็ด นะคะ มาเจ็ดเก้านะคะ แนวทางของครูบาเข้ามาแล้วสามงวดติดแล้วนะคะผู้ชม งวดนี้จะเป็นจังใดเนาะค่ะ เพื่อได้โชคนำพระครูบาเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะกับสาธุบุญนะคะ กับ เอฟ ซี บ่าวเฒ่านะคะ แล้วก็ เอฟ ซี แม่หมูนะคะ เพิ่นได้ฝากน้ำมาถวายพระครูบาเนาะค่ะ หรือว่าถวายวัดต่างๆเนาะค่ะกับสาธุบุญกับทุกๆท่านนะคะ ให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะ ให้โชคให้มานนำกันอีกนะคะ สาธุบุญนำเนาะค่ะ เอาค่ะผู้ชม เดี๋ยวแม่หมูจะยกน้ำไปซอยบ่าวเฒ่าก่อนนะคะ จังถ้าฟังนำกัน ว่าครูบาจะฝันดีบ่หรือว่าจังใดนะคะ แล้วก็สาธุบุญกับ เอฟ ซี จากบุรีรัมย์เนาะค่ะ เพิ่นได้ฝากปัจจัยนำแม่หมูมาถวายพระครูบานำเนาะค่ะ แล้วก็แม่จากนนทบุรีนะคะ เพิ่นก็ได้ฝากมาคือกันเนาะค่ะผู้ชม มื้อนี้แม่หมูก็จะมาถวายพระครูบานำเนาะค่ะผู้ชม
ครูบาแล้วครับผมเอาสาธุครูบาครับ
เอาๆๆเอาสาธุเด้อ
ครับผม เอาจังไปรับพรน้ำกันนะครับสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาดังสายน้ำนะครับครูบา
เออ แม่น
สาธุค่ะ
เอานะครับผมกราบนมัสการครับครูบาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เออเอาสาธุ
เอาท่านผู้ชมนะครับถวายน้ำแล้วนะครับ
ครูบาค่ะ
มี เอฟ ซี เจ๊ใจและก็ เอฟ ซี คุณป้านะครับกะเพิ่นบออกน้ำนะครับฝากมานำกับหลายท่านนะครับผมเอาสาธุบุญน้ำนะครับผม
เอาสาธุ
สาธุอ่ะครับผม
นะคะของ เอฟ ซี แม่หมูนะคะเอฟ
ท่านผู้ชมสาธุบุญน้ำ
ซี จาก บุรีรัมย์เนาะค่ะ
นะครับผม
แล้วก็คุณป้าจากนนทบุรีนะคะ
มาให้บ่าวเฒ่า
อาบ่าวเฒ่าเป็นคนถวายค่ะ
เอานะครับอันนี้ เอฟ ซี แม่หมูเพิ่นฝาก
อืมเอาสาธุ
มาทำบุญน้ำครูบาน้ำสาธุให้โชคให้มานอีก
เพิ่นเขา เฮ็ดเว้นถ้าเฮ็ดเฮ็ดถ้าสร้าง
ครับ
สาธุค่ะ
หาได้เฮ็ดได้สั่ง
อืมไม่นี่แหละให้มันเป็น
น้ำครูบา
เอาเป็นถ้าต่อหมู่มันให้มันมาสร้างเว้นเก็บเป็นเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย
ครับ ครับ
บ่ไปไสบ่มี
อ่า
คือบ่เก็บไว้นี่ล่ะ
จักงวดแล้วครับผมสามงวดแล้วครับ
จักแล้วบ่ได้นับเดะ
สามงวดติดแล้วท่านผู้ชมอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับเห็นครูบาว่าจะอยู่บ่ได้แล้วนะครับให้ถูกหลายๆอ่านี่ครับเก้าเจ็ดมาเจ็ดเก้าให้ต้องงวดสี่เก้ากับเก้าเจ็ดนะครับผม
แม่น
อ่า
มันเข้าแล้วเพิ่นมันมันเพิ่นบังอายุ
ครับ
งวดก่อนมันเข้าอายุเนาะ
ครับ
วันนี้ปู่เพิ่นประกาศใส่ไมค์น่ะ
ครับ
เห็นบ่
จ้ะ
อ่า
เห็นบ่
มาเก้าเจ็ดมาตัวกลับงวดนี่ท่านผู้ชมนะครับเอานี่โอ้สามงวดติด
แม่น อืมลอตเตอรี่ครูบาก็เจ็ดเก้าหอบหนึ่งอะโลด
อ่า ของบ้าวเท่ากับเจ็ดเก้า
อือสิบใบพู้น
<laughs> เอานะครับอ่าท่านผู้ชมครับมาฟังน้ำกัน
อืม
ครูบาจะได้ตองวดบ่
มึงรับพรก่อน
อ่ารับพรก่อนท่านผู้ชม
อ้าวตั้งอกตั้งใจเด้อ
รับพรกันครับผม
<clears throat>
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวัยอภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบะลังสัพพาบุทธานุภาเวนะสัพพาสังธรรมานุภาเวนะสัพพาสังฆานุภาเวนะสดาสุติภวันตุเต
สา
สา
ธุค่ะ
ธุเอายกมือสาธุนำท่านผู้ชม สาธุบุญกับ เอฟ ซี ให้โชคให้มานอีกเด้อนะครับ เออ
หนาวบ่เซาจักเทื่อเนาะ
ครับ
บ่าวเฒ่าก็เสียงแตกแล้ว
เสียงแตกเสียงแตกหนุ่มท่านผู้ชม
อ๋อ สิบสี่ สิบห้าได้แล้วนะ
อ่าเสียงแตกหนุ่ม <laughs> เอานะครับดูแลสุขภาพเด้อท่านผู้ชมเด้อ เห็นครู่บาว่าจะอยู่บ่ได้แล้วนะครับ เข่าสามงวดซ้อนสามงวดติดนี่ จะง่ายเลยเด้อว่าสั่นเบ้าเท่า
อืม
<laughs>
ไม่ออกเพิ่นก็มามื้อสุดท้ายมาเป็นคันรถไปเด้อมา
ครับ
ก็ได้นำอยู่
อ่าเอานะครับผม
โอ้บ่ค่ะ
เอางวดนี้ว่าจึงได้แล้วครับผม
ฝันเด้โอ้ต่องวดนี่แม่นเด้เนาะ
ต้องงวดเลยแมนครับ
ค่ะ
นี่ก็ได้ต่องวดได้แต่หั้น มีมันก็คักอยู่ดอก
ครับ
คักพระเกี่ยวกับพระคือเก่า
ฝันเกี่ยวกับพระคือเก่า
แม่นแต่มันเป็น
อืมค่ะ
อืม
ลักษณะเห็นบ่งวดนั้นก็ฝันเห็นพระมรณภาพเนาะอายุเพิ่นก็ห้าสิบเอ็ดปลาดุกปักมือเนาะ
ห้าสิบเอ็ด ครับ
ก็มันไปกองกันแล้วก็งวดว่างหั้นก็ฝันว่าไปลงอุโบสถเพิ่นก็ประกาศใช้ไม้น่ะเก้าสิบเจ็ดรูป
ครับ ครับ
แต่เพิ่นบังอายุบังอายุน่ะเราคิดเอาซื่อๆแต่เลขน่ะมันเป็นโตอยู่แล้วเก้าเจ็ดน่ะ
ครับ อ่า ที่ปูเพิ่นประกาศใช่ไหมเลยเก้าเจ็ดเลย
อา พระภิกษุน่ะมาร่วมอุโบสถนั่นแปดสิบเก้ารูป
ครับ
มรณภาพไปรูปหนึ่งเหลืออยู่เก้าสิบเจ็ดรูป
ครับ
มันเป็นโตแล้ว
จ้ะ
อืม
เราไปเอาเราไปยาม
อายุ
อายุเออ
อ่า แต่ว่า
กับฝันเห็นเลายามใดน่ะเพราะเลาน่ะมักมักเลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
ทุกเบอร์เบอร์โทรเลาก็สี่ สี่เก้าเจ็ด สี่เจ็ดเก้า
ครับ
พระอาจารย์องค์นี้นะ
อืม
มันก็เลยอันนั้นล่ะ
เขาตั้งแต่ต่องวดสู่รอบนะครับเนาะตั้งแต่สองหนึ่งก็ให้สองหนึ่งต่องวดห้าหนึ่งก็ให้ห้าหนึ่งต่องวด
บัดนี้ แม่น
ล่าสุดคู่บาให้สี่เก้ากับเก้าเจ็ดให้ตั้งแต่ต่องวด รอฟังน้ำกันงวดนี้
เออเราบัดนี้เวลามันมันมันยังหลายมื้อเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาไปเสี่ยงเบิ่งผู้ใดเสี่ยงแม่นก็ไปเสี่ยงแล้วก็อธิษฐานช่วยกันแต่ครูบาว่ามันมันเป็นเป็นเลขแต่ว่ามาลักษณะนี้เด้อบัดนี้ฟังดีๆเด้อบ่ฝันหยังล่ะฝันนี่สาวเดียวเลยขอนขอนประมาณตีสามกว่าน่ะฝันว่าอั่นมีพระพระผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าให้เอาผ้าไตรมาห้าผืนเพิ่นว่า
ครับ ครับ ครับ
ไปหาผ้าไตรมาห้าผืนบัดนี้ครูบาก็เลยไปหามาเพิ่นบอกให้เรียงไว้ <coughs> ครูบาก็เลยหอบมาหอบผ้าไตรห้าผืนมาเรียงไว้เรียงเรียงเรียงเป็นห้าผืนแล้วเพิ่นบอกว่าเอาเรียงไว้เอาเอาไว้นี่เด้อแล้วก็ไปนิมนต์พระมาเจ็ดรูปเพิ่นว่า
ครับ
ไปนิมนต์พระมาเจ็ดรูป มาซักอนิจจาเอา มันจั่งสิถูกต้องเพิ่นว่า
ครับ
อืม
เพิ่นว่า เอาผ้าไตรครูบาเรียงกับมือเดะ คม เรียงกับมือเรียงเรียงจั่งซี้เรียงเรียงเรียงห้าองค์แล้วบัดนี้เรียงแล้วล่ะแล้วล่ะบ่แล้วล่ะผม แล้วก็ไปนิมนต์พระมาเจ็ดรูปมาซักอนิจจาเอามันจั่งถูกต้อง
ครับ
อืม
ครูบาก็คันแม่นตีครูบาก็ตีห้าเจ็ดเท่านั้นแหล้ว
ห้าเจ็ดตัวเดียววะครับผม
<laughs> แม่นแต่ห้านี่จั่งใดก็มา
ครับ คือว่าฝันเห็นพระผู้ใหญ่
อาพระผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอก
ครับ
อันให้ไปหาอันไปหาให้ไปเอาผ้าไตรมาห้าผืนเด้อ
ครับ
ครูบาก็ไปหาค้นเอาในตู้ ตู้ผ้าไตรก็จะมีเจาะจงมีห้าผืนพอดี
ครับ
ครูบาก็เลยเอามาแล้วเพิ่นบอกว่าเอาเรียงไว้ก็เอาครูบาก็เอาเรียงกับมือเลยเรียงงามๆผ้าไตรห้าผืนเรียงกัน
ครับ
อันแล้วแล้วบ่เพิ่นฮ้องถามว่าแล้วล่ะผมแล้วแล้วก็ไปนิมนต์พระมาเจ็ดรูปมาซักอนิจจาเอา
ครับ
มันจั่งถูกต้องเพิ่นว่า
อืม
มันก็แก้ง่ายปานหยังเราบ่ต้องไปเอานะเราเอาเลยห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
<laughs> ผ้าไตรจั่งใดห้าก็มีเพราะว่าครูบาเรียงน่ะผ้าไตรห้าห้าไตรน่ะมันมันคม
ครับ ครับ
ค่ะ
เรียงงามงามครูบาเรียงงามงามแล้วบัดนี้น่ะเรียงแล้วจักเราสิเฮ็ดหยังบัดนี้เพิ่นบอกให้เรียงเราก็เรียงตามเพิ่นในความฝันแต่บัดนี้เพิ่นก็บอกเรียงแล้วแล้วก็ไปนิมนต์พระมาเจ็ดรูปเพิ่น
อืม
ครับ
มันก็ส่ำนี้ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดโอ
แม่น้
เอา
ตัวเดียวเลยแม่นบ่ค่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวนี่แหละท่านผู้ชม
แม่น
ไปหาลอตเตอรี่จองไว้ ถ้าเบ้าเทาตีเบ้าเทากับมักนี่แหละครับแปดห้าเจ็ด
อืม อืม แล้ว
พระน้ำเจ็ดน้ำแปด
อา
ห้าแปดห้าเจ็ด
เจ็ดนี่คือสิยังบ่หรือจั่งใดโอ๊ยคักเดะ
ครับ แต่ว่าครู่บ่าว่าห้าเจ็ดตัวเดียว
สั้นๆ ห้าเจ็ดเพราะว่า
เอา
ผ้าไตรมันห้าผืน
ครับ
ค่ะ
ห้าผืนเรียงแล้วแล้วบ่เรียงแล้วล่ะผม อันเรียงแล้วแล้วก็ไปนิมนต์พระมาเจ็ดรูป
ครับ
มันเป็นจั่งมันเป็นไปได้บ่มันสิเป็นหยังผ้าไตรก็ห้าผืน
อืม ครับ
เพิ่นบอกว่าห้าผืนเอามาเรียงเว้น
ครับผม
แล้วก็นิมนต์พระมาเจ็ดรูป ปกติน่ะถ้าเรียงห้าผืนน่ะพระเจ็ดรูปมันต้องเจ็ดผืนเดะ
ครับ
ค่ะ
แม่นบ่
อืม
มัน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 นี่แหละมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
อ่า เอา
มันบ่ซับซ้อน
บทซับซ้อน
หรือ หรือไผสิตีแนวใดก็แล้วแต่
ตัวเดียวเลยป่ะครับผม
แม่น
อืม เอานี่ท่านผู้ชม
แต่จั่งใดห้านี่ก็ต้องมาล่ะเพราะว่า
ห้าเจ็ด
มันห้าผืนน่ะงามงามเรียงไว้งามเรียง
ค่ะ
อืมครูบาวัดป่าท่านผู้ชม
อืม
ครับ
แม่นเดะต่องวดห่ามันแม่น
อ่า
ความคันฝันเห็นครูบาอาจารย์มาลักษณะนี้นี่
ครับ
เข้าเป๊ะแล้วเดะ
อืม
เนาะ
งวดที่แล้ว
ห่ามันแม่น
เก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดมาเจ็ดเก้า
อืม
นะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับผม
มันไปกอมกับ
สามงวดแล้ว
<clears throat> เขาอันไปเสี่ยงเบิ่งเวลามันเหลือหลายอยู่ไปเสี่ยงเบิ่งห่ามันแม่นจั่งซั้นจั่งซี้ก็เว้าเอาแหล้วห่ามันเข้าอีกเว้าบ่ได้เดะมันคมอยู่เดะตัวนี้
ครับ อ่า ครับผม คมอยู่มาครับผม
มันมันบ่มีหยังมาปนนะมันฝันได้ส่ำนี้แล้วก็สั้นสั้น
คู่เดียวเท่านั้น
แม่น
แต่ว่าถ้าครูบาฝันให้ตองวดตัวใดมาตัวนั้นเลยเด้ท่านผู้ชม เพราะว่าสถิติสามงวดที่ผ่านมาคือว่าที่ให้ตองวดนี่นะครับสุดห้าเจ็ดนี่ก็หาลอตเตอรี่ไว้จองไว้ท่านผู้ชม
อือ
นะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเป็นเพียงแนวทางความฝันครูบาเพิ่นก็มาเล่าสู่ฟังนะครับหาได้โชคหาได้หมาน
อืม ห่ามันแม่น
เออ
ฝันแหมเนาะจัก
ครับ
คันฝันลักษณะนี้มันเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะเราพระ
ครับ
จิตเราบ่ได้ไปผูกพันกับหยังมันก็อยู่กับพระกับสงฆ์
ครับผม
ก็มีก็ก็ได้ญ้อนฝันเห็นพระนี่เดะ
อืม
เนาะ
ครับ
ก็ฝันเห็นบ่มีหญิงที่สองพวกสัมภเวสีหรือมีหญิงเห็นบ่เอาหยังมาเทมันบ่เข้าเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
อืม
มันบ่อันนั้นเนาะ
เอานะครับท่านผู้ชมห้าเจ็ดตัวเดียวนะครับผม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปลองเบิ่งเสี่ยงเบิ่ง
เอ่อหามักเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับครูบาเพิ่นกับบริหูดอกว่ามันจะออกตัวไหน
แม่น
แต่ว่าความฝันนี่ก็ถือว่าแม่นมาสามงวดแล้วอ่านะครับ หาเฮามักนำครูบาเฮาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งเฮาบ่มักเฮาก็เบิ่งซื่อๆท่านผู้ชม
อืม
นะครับก็มาเล่าครูบาก็เล่าสู่ฟัง
แม่น
มันผันแม่นสามงวดแล้ว
มัน แม่น
อ่า
มันมันฝันมันก็แปลเป็นเลขได้เดะ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นลักษณะนี้
ค่ะ
ครับ
มันมีทั้งห้าผืน
ครับ
ทั้งเจ็ดรูปฮะเห็นบ่
ครับ อ่า
แม่นเลข
เอานะครับ ถ้าเฮามักเฮาก็จอง ไปหาจองไว้พี่น้องห้าเจ็ดนะครับ เพราะว่าตั้งแต่สองหนึ่งกับมาล่างห้าหนึ่งกับมาล่าง มีงวดที่ผ่านมาล่าสุดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าไปบน
แม่น
งวดนี้บ่แน่นะเผื่อมานะเผื่อได้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ
อืม ก็เจ็ดเจ็ดห้าพร้อม
อ่า
กันไว้แหน่
เอานะครับต่องวด
อย่าไปซื้ออืม
อ่าห้าเจ็ดเจ็ดห้ากลับไปนำ
เออเจ็ดห้าห้าเจ็ดนั่นแหละ
ครับ เดี๋ยวหา
มันจะไป
อีกหลายมือเพื่อครู่บาฝันยำหรือยังจังมาฟังอีกรอบ
แม่น แม่นครูบาก็สิเสี่ยงทางนี้ก็เสี่ยงพอเบิ่งมันเป็นแนวใด
กับสาธุบุญกับ เอฟ ซี เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมพอกันคลิปหน้ากราบขอบบุญขอบคุณครูบาครับผมนะครับสวัสดีครับ
เออ เออ
สาธุค่ะ ให้ได้โชคได้มานำกันอีกนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ